เกม challenge มาครับนะครับ ฝึกที่สูงโดยที่ใช้รางน้ำนะครับ ซึ่ง challenge นี้มันกากนะครับ เห็นคนเขาทำผมก็อยากทำตามนะครับ มัน challenge นี่โคตรกระจอก ขอโทษด้วยนะครับ ผมเปิดคลิปแบบ ตายไงล่ะ ผมจะลองนี้นะ มันเป็นสิ่งที่ Amazing ที่สุดแล้วนะครับ แบบลงไปปุ๊บใช้นะผม ใครจะถึงก่อน ใครจะถึงก่อน สรุปแล้ว Ender Pearl ไม่ถึงนะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ ถึงสิ Ender Pearl What What เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้มันกากเกินนะครับ ถ้าเราหยุด Ender Pearl ก่อน เห็นไหมครับ สเต็ปเสมือผมช่างโหดจริงๆนะครับ ต่อไป มา โอ้โอ้โห โหดจริง ทุกสิ่งทุกอย่างมันกากนะครับ นอกจากถ้าอยากให้ผมได้ใช้ฟางข้าว วันนี้นะครับ ใช้ฟางข้าวเราคงโหด โหดก็มาแล้วเว้ย นี่นะครับโหดแค่ไหนครับ ดูจากแถบเลือดราชาหล่อเท่นะครับ เขาว่าราชาการกระโดดไม่ตายนะครับ นี่ครับไม่ตาย ไม่ตาย อ้า อ้า โอ้โห นี่ครับก็เรียกว่าราชาผู้ที่ไม่ตายนะครับ สูตรเดิมครับ Ender Pearl มันเดิมโหดนะครับ แต่ผมได้ต้องใช้ Ender Pearl ดิ ไอเดียฉลาดนะครับเรา ต่อบล็อกขึ้น ต่อบล็อกขึ้น ทุกคนอย่าจินตนาการเสียงนะ เป็นเสียงอองอองอองนะครับ มันคนละเรื่องกัน อย่าจินตนาการเสียงด้วยกันนะ นี่ ไม่ตายแล้ว ฉลาดฉลาดว่ะ อ้าว ไอ้ชุดจะตาย What? เฮ้ย เปีย เฮ้ย เฮ้ย ยังได้ ยังได้ ว้าว ลืมไปนะครับ วันนี้ก็ไม่มีทางน้ำอะครับ ฟาจิ้งเหนียวเนี่ย เอาใหม่นะครับ ตอนนี้นะครับ เอาจริงก็ได้เว้ย อาจิสเตครา อาชิเดโก วะ เอ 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 กากจัง อาชิสเตครา โอ้ วะ เอ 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 โอเค จิตใจคนอื่นมันไม่รักเราแล้ว นี่แค่จิตใจเธอที่รักเราอยู่ ไม่ตายอ่ะครับ ไม่โดนน้ำสักกระโยชน์ ตึง ตึงอ่ะครับ ไม่ตายสักกระโยชน์ เลือดลดอยู่ แต่ว่าไม่ตายครับ คาตานี้อ่ะ จิตใจเรามันคนอื่น จิตใจคนอื่นมันไม่รักเราแล้ว มีแค่จิตใจเธอที่รักเราอยู่ ตึงชิบหาย What the fuck? จิตใจใครมันไม่รักเราแล้ว มีแค่จิตใจเธอที่รักเรา มันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจ ตอนนี้ครับผมใช้โหมดอมตะในการบินขึ้นไปนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงขึ้นไปเร็ว ขี้เกียจเอาบล็อกอะไรมาต่อนะครับ นอน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว <gasps> ฮีโร่บาย ฮีโร่บาย 0.0% ที่จะเจอมัน ฮีโร่บาย 0.0 ฮีโร่บาย 0.0% ที่จะเจอมันไปแล้วครับ